สวัสดีครับ ผมนายอนันทภพ ขุนนา รหัสประจำตัว หกแปดสามศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์หนึ่งเจ็ดสอง
สวัสดีครับผม นายศุภกิตติ์ ทองปลิว รหัสประจำตัว หกแปดสามหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ศูนย์หนึ่งเจ็ดหกครับ
กำหนด Input Output Input สวิตช์ตัวที่หนึ่ง เอ็กซ์ หนึ่ง สวิตช์ตัวที่สอง เอ็กซ์ สอง สวิตช์ตัวที่สาม เอ็กซ์ สาม สวิตช์ตัวที่สี่ เอ็กซ์ สี่ สวิตช์ตัวที่ห้า เอ็กซ์ ห้า Output รีเลย์ตัวที่หนึ่ง วาย หนึ่ง รีเลย์ตัวที่สอง วาย สอง เงื่อนไข กดสวิตช์ตัวที่หนึ่งส่งผลให้รีเลย์ตัวที่หนึ่งทำงาน เงื่อนไขที่สอง รีเลย์ตัวที่หนึ่งทำงานตลอดหลังจากกดสวิตช์ตัวที่หนึ่ง เงื่อนไขที่สาม กดสวิตช์ตัวที่สองส่งผลให้รีเลย์ตัวที่หนึ่งหยุดทำงาน เงื่อนไขที่สี่ กดสวิตช์ตัวที่สามส่งผลให้รีเลย์ตัวที่สองทำงาน เงื่อนไขที่ห้า รีเลย์ตัวที่สองทำงานตลอดหลังจากกดสวิตช์ตัวที่สาม เงื่อนไขที่หก กดสวิตช์ตัวที่สี่ส่งผลให้รีเลย์ตัวที่สองหยุดทำงาน ข้อเจ็ด รีเลย์ตัวที่หนึ่งและรีเลย์ตัวที่สองต้องไม่ทำงานพร้อมกัน เงื่อนไขที่แปด กดสวิตช์ตัวที่ห้า รีเลย์ตัวที่หนึ่งและรีเลย์ตัวที่สองหยุดทำงาน กำหนด Input Output Input สวิตช์ตัวที่หนึ่ง เอ็กซ์ หนึ่ง สวิตช์ตัวที่สอง เอ็กซ์ สอง สวิตช์ตัวที่สาม เอ็กซ์ สาม สวิตช์ตัวที่สี่ เอ็กซ์ สี่ Output รีเลย์ตัวที่หนึ่ง วาย หนึ่ง รีเลย์ตัวที่สอง วาย สอง เงื่อนไข กดสวิตช์ตัวที่สองหรือสวิตช์ตัวที่สี่ส่งผลให้รีเลย์ตัวที่หนึ่งและรีเลย์ตัวที่สองทำงาน สอง เงื่อนไขที่สอง รีเลย์ตัวที่หนึ่งและรีเลย์ตัวที่สองทำงานตลอดหลังจากกดสวิตช์ตัวที่สองหรือสวิตช์ตัวที่สี่ เงื่อนไขที่สาม กดสวิตช์ตัวที่หนึ่งหรือกดสวิตช์ตัวที่สามส่งผลให้รีเลย์ตัวที่หนึ่งและรีเลย์ตัวที่สองหยุดทำงาน